Healthy Corner ขอนำเสนอชุดยางยืดสายแรงต้าน ในหนึ่งชุดจะประกอบไปด้วยอุปกรณ์ครบเลยครับ พร้อมเล่นได้เลย ยางยืดในหนึ่งเซตมีให้ทั้งหมด ห้า สีเลยครับ แรงต้านแตกต่างกันออกไป หัวตะขอควรจะต้องเป็นหัวตะขอใหญ่แบบนี้ครับ แข็งแรงทนทาน ยางยืดก็ควรจะต้องเหนียวไม่ขาดง่ายๆ แถมสมอประตูอันนี้ครับ ไว้ขัดกับประตู เอาห่วงตรงนี้เกี่ยวกับตะขอได้ มือจับหนึ่งคู่ครับ มีโฟมหุ้มจับง่ายสบายมือ อันนี้เป็นที่รัดข้อเท้าครับ สำหรับเล่นขาได้ มีหนามเตยครับ นี่อันนี้เป็นห่วง การเล่นยางยืดสายแรงต้านนี่เล่นได้หลากหลายครับ ครบทุกส่วนของร่างกายเลย สามารถใช้เวทแทนดัมเบลได้เลยครับ เพราะว่าแรงต้านของแต่ละเส้นเนี่ยมันแตกต่างกัน สามารถที่จะรวมกันเล่นก็ได้หรือแยกกันเล่นก็ได้ ออกกำลังกายได้ครบทุกส่วน ทุกเพศทุกวัย สามารถปรับน้ำหนักได้ตั้งแต่ สอง กิโลกรัมถึง สามสิบ กิโลกรัมเลยครับ แม่รออะไรอีกล่ะ หาซื้อหาใช้ของตัวเองกันเถอะ สนใจติดต่อได้ครับ